ภาพถ่ายคู่กับนายกรัฐมนตรีที่นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นำมาโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมกับข้อความยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงมีประวัติเดินทางไปร่วมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ย้ำถึงข้อเท็จจริงนะคะและการเข้ารับรักษาตัวแต่ไม่ได้ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตหรือไม่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคค่ะ
แม้กระทั่งที่ไปส่วนถึงในส่วนของจังหวัดภูเก็ตไปร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็ถือว่าหลายท่านก็ให้ความสนใจผมก็ได้ได้สอบสวนในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ต้องขอเรียนว่าอยู่ในระหว่างการที่วิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากทุกท่านนะครับว่าในขณะนี้เนี่ย การช่วยดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลตนเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
มีรายงานว่านายศักดิ์ชัยผลพาณิชย์ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาพร้อมคณะกรรมการและนายชัชวาลวงจรประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดอีสานใต้และคณะกรรมการรวมเจ็ดคนที่ไปร่วมงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ด้วยเที่ยวบินเดียวกันรถตู้คันเดียวกันกับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ผลจะไม่พบเชื้อแต่ทั้งหมดก็กักตัวนะคะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีช่วงเที่ยงเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งยกเลิกภารกิจทั้งหมดค่ะท่ามกลางรายงานการทราบผลการคัดกรองยืนยันว่าประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ติดเชื้อ ทีมงานนายกแจ้งว่านายกกักตัวเจ็ดวันนะคะหลังจากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากนั้นจะตรวจสวอปอีกครั้งก่อนจะตัดสินใจว่าจะกลับมาทำงานหรือไม่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกกังวลไม่น้อยนะคะเมื่อทราบว่ามีผู้ติดเชื้อร่วมงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะใช้ช่วงเวลานี้ปฏิบัติหน้าที่ติดตามบริหารราชการภายในพื้นที่ของตัวเองค่ะ